สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2568 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปันปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ปกคลุมบริเวณช่องแคบมาลากาค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้ค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ มีฝนเล็กน้อยค่ะ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัด ชุมพรและกาชายฝั่งของอำเภอเกาะสมุยค่ะ มาดูเรดาร์สทิงขลาค่ะ มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บริเวณจังหวัดพัทลุงค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 35.7 องศาเซลเซียส ที่อำเภอปะแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 22.8 องศาเซลเซียส ที่อำเภอปะแซงจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี24ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของแหลกว่าค่ะ จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้ไม่มีรายงานฝนตกค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ โดยมีฝนหนักบางแห่งและก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะ โดยที่มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง 31 ถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูประกาศเตือนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ เป็นฉบับที่ 5 ค่ะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมนี้ค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ส่งผลให้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และกาญจนราธิวาสค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้นและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ก็ขอให้พี่น้องค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงค่ะ ในส่วนของคลื่นลมค่ะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ มีคลื่นลม กำลังแรงขึ้นค่ะโดยที่มีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะในส่วนของเรือเล็กค่ะควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ค่ะและก็พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งค่ะก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะเป็นลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะส่วนบริเวณจังหวัดสงขลาลงมาค่ะเป็นลมตะวันออกค่ะความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ค่ะมาดูการหมายสภาวะอากาศระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 มีนาคมนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ 18 ถึง 19 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่ 20 ถึง 24 ค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ ในเกณฑ์ร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ค่ะผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 น้อยมากค่ะ มาดูบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะวันที่ 18 ถึง 20 ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนวันที่ 21 ถึง 24 ค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในช่วง อยู่ใน เกณฑ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่ค่ะแล้วก็ผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 น้อยมากค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน